สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง 29 ตัวประกัน EP 6 ถึง EP 8 เรื่องราวต่อจากตอนที่แล้วใครที่ยังไม่ได้ดูกดดูที่แถบด้านบนนี้ได้เลย ทุกคนเบื่อไหมเวลามีโฆษณามาขัดจังหวะ ดูได้ไม่ต่อเนื่องนี่เลย แอดขอแนะนำ YouTube Premium ที่เริ่มต้นแค่เพียง 19 บาทเท่านั้น หรือแบบรายเดือนแค่ 69 บาท ดูเพลินๆต่อเนื่องได้ทั้ง YouTube และ Netflix ไม่พอยังมีโปรพิเศษอย่าง YouTube Premium แบบถาวร จ่ายแค่ 269 บาท โปรดีๆแบบนี้มีจำนวนจำกัดแค่ 10 ท่านต่อวันเท่านั้นนะ อย่ารอช้ารีบเลยก่อนที่สิทธิ์จะเต็ม หรือจะปลดล็อก Chat GPT Plus ที่มาพร้อมกับคู่มือการใช้งาน เริ่มต้นแค่เพียง 89 บาทเองนะ ขั้นตอนการสมัครก็ง่ายแสนง่าย แค่แอดไลน์ไปที่ @doggypm หรือสแกน QR Code ที่หน้าจอนี้ได้เลย และอย่าลืมบอกกับแอดมินด้วยนะ ว่ามาจากช่องปากเปล่า Doggy Premium เขามีฐานลูกค้าเยอะมากๆ เขามีแอดมินคอยบริการหลังบ้านให้ด้วย แถมยังมีบริการแจ้งเตือนหมดอายุอัตโนมัติ หากใกล้หมดอายุ ต่ออายุราคาเดียวไม่มีบวกเพิ่ม ต่ออายุเมลเดิมได้ตลอด ไม่พอยังมีแอปสตรีมมิ่งอื่นๆให้เลือกอีกหลากหลาย เช่น Disney Plus iQIYI Max 4K WeTV กับแอปสตรีมมิ่งที่มีให้เลือกมากกว่า 60 แอป ที่โปรแรงแต่ราคาไม่แรง อย่าลืมแอดไลน์ไปที่ @doggypm หลังจากที่นักเรียนทั้ง 6 คนที่ครูวินจัดการคิวต่อหน้าเพื่อนๆในห้อง และครูวินก็ได้พามาแอบไว้ในห้องลับ ทุกคนยังมีชีวิตอยู่และยังไม่มีใครตุยทั้งนั้น ฮ่องเต้ตื่นขึ้นมาเป็นคนแรก เห็นลีโอนั่งอยู่ เขาก็คิดว่าตัวเองตุยแล้วลีโอก็เลยบอกว่าเขายังไม่ตุย พร้อมกับเดินเข้าไปตบหน้าให้ฮ่องเต้รู้สึกตัว และพอทุกคนตื่นขึ้นมาก็คิดแบบเดียวกับฮ่องเต้เลย ทุกคนก็เลยสงสัยว่าครูวินทำแบบนี้ไปทำไม กลับมาในห้องเรียนตอนนี้ทุกคนอยู่ในความเครียด และก็คุยกันถึงสายของครูวินในห้องนี้ พากันตามหาว่าคือใคร แถมยังตะโกนให้สายรู้ตัว ว่าเพราะมันคนเดียวที่ทำให้เพื่อนอีก 5 คนต้องตุยไป ต้นกาที่นั่งฟังอยู่ก็ไม่พูดไม่จาแถมยังทำหน้าเลิ่กลั่กอีกต่างหาก หลังจากนั้นครูวินก็เข้ามาถามคำถามต่อไป ว่าใครเป็นคนสั่งให้ฮ่องเต้ถ่ายคลิปของเลน และคนนั้นอยู่ในห้องนี้ด้วย ครูวินก็เลยเอาคลิปที่ฮ่องเต้เอาคลิปเลนไปให้คนนั้น เพื่อแลกเปลี่ยนกับอะไรบางอย่าง ในขณะที่ครูวินกำลังจะเปิดคลิป คอปเตอร์ก็ลุกขึ้นมาแล้วบอกว่าเขาเองที่เป็นคนสั่ง และที่ฮ่องเต้ต้องยอมทำเพราะว่าคอปเตอร์เอาคลิปที่เขาบอกรักเลนมาขู่ ว่าจะเอาไปบอกกับไทม์ส่วนคอปเตอร์ที่ตอนนี้ก็ยืนน้ำตาซึม เขาบอกครูวินว่าเขาเป็นเจ้าของ account ปลอมเคซี่แฟนของเลน และเขาก็เป็นคนตัดต่อเองทั้งหมดด้วย แต่ครูวินก็ไม่เชื่อว่าคอปเตอร์จะเป็นคนตัดต่อเองจริงๆ เพราะการที่ทำคลิปปลอมแบบสมจริงขนาดนั้น ต้องใช้คอมที่ขั้นเทพมากๆ ครูวินให้คอปเตอร์ตอบมาว่าส่งคลิปไปให้ใครทำ คอปเตอร์ก็ร้องไห้ยืนยันว่าเขาทำคนเดียวจริงๆ แต่ไม่ว่ายังไงครูวินก็ไม่เชื่อ เขาให้เวลา 50 นาที ถ้าไม่สารภาพจะต้องแลกกับเพื่อนอีก 10 คน พอครูวินออกไปเพื่อนในห้องก็พากันเข้าไปรุมคอปเตอร์ทันที บอกให้คอปเตอร์ตอบ เพื่อนๆในแก๊งคอปเตอร์ก็เลยช่วยกันกันให้ ด้านนอกระหว่างที่ตำรวจกับครูทำงานกันอยู่นั้น ก็มีเด็กสาวคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกว่าเธอมาหาคอปเตอร์ คอปเตอร์เป็นพี่ชายของเธอ ตอนนี้แม่ไม่สบายหนักไม่รู้จะทำยังไงแล้วถ้าไม่มีคอปเตอร์เธอขอเข้าไปหาคอปเตอร์หน่อยครูมารุตก็เลยพาน้องสาวคอปเตอร์เดินเข้าไปทางด้านผู้การที่เขารู้เห็นกับครูวินก็จัดการย้ายผู้กำกับข้อหาที่เขาตอบคำถามผิดทำให้เด็กๆโดนจัดการหลังจากนั้นผู้กำกับก็มาหาครูวีลาเพื่อคืนโทรศัพท์ที่เขายืมมาครูวีลาบอกผู้กำกับว่าที่ครูวินทำแบบนี้อาจจะเป็นเพราะเธอเคยโดนแบบเดียวกันกับเลนเธอโดนใส่ร้ายบนโลกโซเชียลเมื่อ2 ปีที่แล้วตอนนั้นเธอเป็นครูอยู่ที่โรงเรียนนี้แต่อยู่มาวันหนึ่งทั้งครูและนักเรียนก็พากันมองเธอแบบแปลกๆจนเธอเห็นว่ามีคลิปเธอกับนักเรียนถูกส่งเข้าไปในกลุ่มผู้ปกครองครูวีลาก็ยืนยันว่าคนในคลิปไม่ใช่เธอแน่ๆแต่ทุกคนในโรงเรียนก็พากันตัดสินเธอไปแล้วมองเธอเป็นตัวประหลาดกลุ่มครูก็ไม่มีใครช่วยพูดให้นักเรียนเข้าใจโดยเฉพาะครูมารุตที่ตอนนี้เป็นรองผอ.อยู่ในปัจจุบันครูมารุตดูไม่ค่อยถูกกับครูวีลาสักเท่าไหร่เขาบอกว่าเขาจะไม่อธิบายอะไรให้เด็กๆฟังทั้งนั้นเหมือนว่าจะให้ครูวีลายอมรับโดยที่ไม่มีโอกาสพูดอะไรเลยและบอกให้ครูวีลาไปหาหลักฐานมายืนยันว่าคนในคลิปไม่ใช่ตัวเองจริงๆครูวีลาก็ตอบกลับไปว่าเธอรู้นะว่าครูมารุตติดสินบนทุนนักกีฬาโรงเรียนครูมารุตก็ว่าให้ไปเอาหลักฐานมาอย่ามาโยนความผิดให้คนอื่นแบบนี้จนสุดท้ายแล้วครูวีลาก็ทนไม่ไหวเธอลาออกจากโรงเรียนและคิดที่จะจบชีวิตตัวเองแต่ครูวินก็เข้ามาช่วยชีวิตเธอไว้ได้ทันกลับมาในโรงเรียนคอปเตอร์ยังคงโดนเพื่อนลุมหาคำตอบกันอยู่แต่คอปเตอร์ก็ไม่ยอมพูดเดินหนีออกไปคอปเตอร์เขามีความฝันว่าอยากเดบิวต์เป็นนักเต้นแต่แล้ววันหนึ่งที่เขาไปเดบิวต์น้องสาวก็โทรเข้ามาบอกว่าแม่ล้มเข้าโรงพยาบาลคอปเตอร์ก็เลยต้องทิ้งการเต้นไปดูแม่ทันทีและแม่ของเขาก็อาการหนักจนเดินไม่ได้คอปเตอร์ก็ต้องหาเงินมาเพื่อรักษาแม่และใช้จ่ายในครอบครัวและเขาก็กลายเป็นเสาหลักแทนเขายอมเอาของมาขายแม้แต่รองเท้าคู่ที่เขารักมากที่สุดทั้งรับจ็อบในกองถ่ายแจกใบปลิวเรียกได้ว่าอะไรได้เงินเขาทำหมดและคอปเตอร์ก็ต้องขอทุนเรียนแต่คนที่ได้ทุนกลับเป็นเลนซะงั้นทำให้คอปเตอร์โกรธแค้นมากมืดแปดด้านเงินก็ไม่มีจะเรียนกลับมาที่คอปเตอร์ยืนเครียดอยู่คนเดียวในห้องน้ำครูวินก็เข้ามาคุยกับคอปเตอร์บอกให้คอปเตอร์พูดความจริงและเชื่อใจเขาแต่คอปเตอร์ก็ไม่ยอมฟังอยู่ๆครูวินก็เกิดเจ็บขึ้นมาร้องโอดโอยก่อนจะเดินออกไปเขารีบเก็บอาการและบอกให้คอปเตอร์คิดดีๆอย่าปล่อยให้ทุกอย่างมันสายไปหลังจากนั้นครูวินก็ได้รับข้อความเสียงจากครูวีลาบอกให้ครูวินหยุดอย่าเอาเด็กมาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เธอรู้ว่าครูวินทำแบบนี้เพราะเธอแต่ครูวินก็พูดกับตัวเองว่าเขาไม่ได้ทำเพื่อครูวีลาเขาทำแบบนี้เพื่อตัวเขาเองหลังจากนั้นเวลาที่ครูวินให้คอปเตอร์ไว้ก็หมดลงคอปเตอร์บอกว่าถ้าชอบเล่นเกมมากให้มาสู้กับเขาตัวต่อตัวถ้าชนะครูวินจะต้องปล่อยพวกเขาไปและจบเรื่องนี้สักทีและที่คอปเตอร์กล้าทำแบบนี้เพราะเขารู้ว่าครูวินกำลังป่วยอยู่เขาแค่สะกิดนิดเดียวก็ร่วงแล้วครูวินได้ยินแบบนั้นก็ตอบรับคำท้าทันทีแต่สุดท้ายคอปเตอร์ก็สู้ครูวินไม่ได้จริงๆครูวินพูดถึงเรื่องราวชีวิตของคอปเตอร์ขึ้นมาเพื่อนในแก๊งก็พากันอึ้งไปหมดเพราะไม่มีใครรู้ว่าคอปเตอร์มีปัญหาเรื่องเงินอยู่รู้แค่ว่าอยากไปเดบิวต์เต้นครูวินยังพูดอีกว่าคอปเตอร์มาทำเรื่องแบบนี้เพราะโกรธที่เลนได้ทุนและอยากได้เงินมาใช้ อาร์ตี้ก็เลยบอกให้คอปเตอร์ยอมรับไปซะว่าจริงๆแล้วแค่อิจฉาเลนแบบพวกเธอเท่านั้นคอปเตอร์ก็เลยบอกว่าใช่เขาอิจฉาเลนเหมือนทุกคนนั่นแหละเลนมีทุกอย่างแต่เขาไม่ได้อะไรสักอย่างชีวิตเลนราบรื่นไปหมดครูวินก็เลยบอกว่าคอปเตอร์มีสิ่งที่เลนไม่มีก็คือเพื่อนเพื่อนที่คอยช่วยและคอยสนับสนุนตลอดคอปเตอร์เคยมองเห็นบ้างไหมออกัสก็เลยถามคอปเตอร์ว่าทำไมถึงไม่บอกพวกเขาเรื่องที่บ้านถึงพวกเขาจะช่วยเรื่องเงินไม่ได้แต่เรื่องแม่กับน้องพวกเขาก็ช่วยดูแลได้ถามคอปเตอร์ว่ายังเห็นพวกเขาเป็นเพื่อนอยู่ไหมครูวินก็เลยบอกคอปเตอร์ว่าไม่จำเป็นต้องแบกทุกอย่างไว้คนเดียวคอปเตอร์ก็เลยว่าเขาอิจฉาเลนแต่เขาไม่ได้คิดที่อยากจะให้เลนตุยตอนที่รู้เรื่องเขาก็ช็อกเหมือนกับทุกคนครูวินก็เลยว่าตอนนั้นคอปเตอร์ช่วยเลนไม่ได้เขาเข้าใจแต่ตอนนี้คอปเตอร์บอกได้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังคอปเตอร์ก็ว่าเขาบอกไม่ได้ถ้าเขาบอกพวกมันจะมาตามจัดการครอบครัวของเขาครูวินก็รับปากว่าเขาจะช่วยให้เชื่อใจเขาคอปเตอร์ก็เอาแต่ร้องไห้บอกว่าเขากลัวครูวินเลยเข้าไปกอดปลอบคอปเตอร์เอาไว้แล้วบอกว่าเขาสัญญาว่าเขาจะช่วยคอปเตอร์ทุกอย่างให้เชื่อใจเขาคอปเตอร์ก็เลยถามว่าเขาจะเชื่อใจคนที่จัดการกับเพื่อนเขาได้ยังไงทันใดนั้นเองนิทานก็วิ่งหน้าตาตื่นเข้ามาบอกว่าให้เชื่อใจครูวินได้เพราะว่าครูวินไม่ได้คิวใครสักคนเลยที่นิทานรู้เพราะว่าก่อนหน้านี้เธออาศัยช่วงชุลมุนหนีออกจากห้องและมาที่ห้องของครูวินเธอได้ยินเสียงลีโอออกมาจากในนั้นลีโอบอกให้นิทานไปบอกเพื่อนว่าให้เชื่อใจครูวินได้ครูวินบอกว่านี่คือเกมของเขาเองและมันก็ยังไม่จบครูวินให้คอปเตอร์บอกมาว่าพวกนั้นคือใครคอปเตอร์นึกไปถึงวันที่เขาเอาคลิปเลนไปขายและคนที่เอาไปขายก็เป็นเจ้าของร้านบอร์ดเกมร้านหนึ่งหลังจากคอปเตอร์ขายเสร็จเขาก็แอบเข้าไปดูในห้องตัดต่อที่อยู่ในนั้นเขาเห็นรูปของเลนที่กำลังถูกทำให้เป็นคลิป X ตอนที่เห็นเขาช็อกมากเหมือนกันเพราะเขาก็โดนหลอกให้ขายรูปและคลิปของเพื่อนแต่ระหว่างที่เขาออกมาจากห้องก็โดนลูกน้องของเจ้าของร้านจับได้คอปเตอร์วิ่งกลับเข้าไปหาเจ้าของร้านเพื่อขอคลิปคืนเขาจะไม่ขายแล้วและเขาจะคืนเงินทั้งหมดให้แต่สุดท้ายคอปเตอร์ก็โดนหิ้วไปลุมและขู่เอาไว้กลับมาที่คอปเตอร์ยอมบอกครูวินว่าคนที่สั่งให้เขาทำก็คือเจเจหัวหน้าแก๊งเบลมทุกคนก็งงว่าเบลมคืออะไรตนกาเลยบอกว่าเบมคือแก๊งที่ทำเว็บผิดกฎหมายทั้งหมดแก๊งนี้เส้นใหญ่มากระหว่างที่ครูวินคุยกับคอปเตอร์อยู่นั้นครูวินก็โทรหาผู้กำกับให้ฟังอยู่ด้วยซึ่งตอนนี้ผู้กำกับโดนผู้การสั่งให้มาบุกตรวจค้นร้านของเจเจแต่ผู้กำกับก็ยังไม่รู้ว่าให้เขามาตรวจค้นอะไรคอปเตอร์บอกว่าเจเจทำทุกอย่างที่ร้านของมันที่ชื่อว่าเจเจเลเซอร์เกมครูวินก็ตะโกนย้ำชื่อร้านอีกครั้งกับผู้กำกับที่อยู่ในสายแต่ในขณะนั้นเองปิมที่ยืนอยู่ตรงนั้นเธอก็เกิดอาการช็อกอ้าปากค้างผู้กำกับก็รีบกลับลงไปดูชื่อร้านอีกทีให้มั่นใจ และรีบไปดักตัวเจเจที่กำลังจะหนีเอาไว้พร้อมกับเปิดคลิปที่ซ้อมคอปเตอร์ที่ครูวินไปแอบถ่ายมาได้ให้เจเจดูเป็นหลักฐานซึ่งครูวินได้ตามสืบหาคนบงการเว็บนี้มาสักพักแล้วและพอเกิดเรื่องของเลนขึ้นเขาก็วางแผนเพื่อที่จะตามสืบถึงตัวการและตอนนี้ผู้กำกับก็จับตัวเจเจไว้และค้นจนเจอห้องตัดต่อพร้อมกับคนตัดต่อผู้กำกับโทรบอกครูวินว่าเจเจโดนจับแล้วครูวินก็เลยบอกกับคอปเตอร์และบอกว่าไม่ต้องกลัวว่าใครจะมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกส่วนเรื่องแม่ตอนนี้ผอ.ส่งพยาบาลไปดูแลให้แล้วให้คอปเตอร์เรียนให้เต็มที่และอีกเรื่องที่เขาจะบอกก็คือเลนยอมสละทุนให้กับคอปเตอร์แต่มันดันเกิดเรื่องซะก่อนแล้วครูวินก็กำลังจะเดินไปพาเพื่อนๆทั้ง6คนกลับออกมาแต่เขาเกิดอาการป่วยหนักกำเริบล้มลงไปที่พื้นซะก่อนก่อนที่จะสลบไปนิทานกับอาร์ตี้ก็เลยช่วยกันมาดูแลครูวินส่วนแก๊งแอดมินก็เอาคอมครูวินมาเปิดเพื่อที่จะติดต่อกับคนด้านนอกบางกลุ่มก็แยกกันไปช่วยเปิดประตูห้องคอมพอเปิดได้ทุกคนก็รีบพากันออกไปดูเหลือแค่นิทานปิมและคอปเตอร์ที่ยังอยู่ในนั้นปิมเดินมาถามคอปเตอร์ว่ารู้จักเจเจมากแค่ไหนเคยเจอเจเจบ่อยไหมเธออยากรู้เพราะว่าจะได้เก็บข้อมูลไว้เวลาครูวินถามคอปเตอร์ก็เลยว่าแค่ครั้งสองครั้งทำงานรับเงินก็จบปิมก็ถามต่อว่าเจเจได้บอกไหมว่ารู้จักคอปเตอร์ได้ยังไงคอปเตอร์ก็ว่าไม่ได้บอกถ้าเขารู้ว่าเจเจเป็นหัวหน้าแก๊งเบมเขาจะไม่เข้าไปยุ่งสักพักสายเรียกเขาก็โทรเข้ามาหาครูวินและนิทานก็เป็นคนกดรับสายผู้การบอกว่าแก๊งเบมโดนจับแล้วและให้ครูวินเตรียมตัวให้ดีเขาอาจจะมีคำสั่งและต้องเข้าไปบุกในคืนนี้นิทานก็อุทานออกมาว่าคืนนี้หรอผู้การได้ยินเสียงก็ตกใจที่ไม่ใช่ครูวินเลยรีบวางสายไปหลังจากนั้นเพื่อนๆก็ช่วยกันตามหาเพื่อนที่เหลือและตามหาว่าใครอีกคนที่เป็นสายให้กับครูวินแต่ทันใดนั้นเองต้นกาก็เอาปืนออกมาบอกให้เพื่อนออกไปกันให้หมดเพื่อนๆเลยรู้ว่าต้นกาคือสายให้ครูวินต้นกาบอกว่าเขารู้ว่าครูวินกำลังตามหาความจริงเรื่องเลนเขาก็เลยขอช่วยเพราะเขาสงสารเลนและครูวินก็บอกเขาไว้ว่าถ้าครูวินเป็นอะไรไปให้ต้นกล้าจัดการแทนครูได้เลยเพื่อนๆก็เลยพากันเข้าไปช่วยล็อกตัวต้นกล้าเอาไว้จนทุกคนช่วยกันเปิดห้องลับได้จนสำเร็จและเจอเพื่อนทั้ง6คนในนั้นทุกคนรีบพากันแยกย้ายไปหยิบโทรศัพท์โทรหาผู้ปกครองของตัวเองบีมก็โทรบอกพ่อและพ่อของเขาก็บอกว่าตำรวจจะบุกเข้ามาช่วยในคืนนี้พร้อมกับหลายๆคนที่โพสต์บอกในโซเชียลว่าทุกคนปลอดภัยดีตัดมาที่ผู้กำกับที่ยังคงค้นร้านของเจเจอยู่ลูกน้องก็ได้เอาข้อมูลบางอย่างมาให้กับผู้กำกับดูในนั้นมีรูปถ่ายอยู่ส่วนหนึ่งมีรูปของคอปเตอร์เลนและคนอื่นๆอยู่ผู้กำกับเอาไปถามเจเจว่าคือใครให้ตอบมารู้จักกับเลนและคอปเตอร์ไหมแต่เจเจก็กวนประสาทไม่ยอมรับบอกอย่างเดียวว่าไม่รู้จักจนทำให้ผู้กำกับโมโหมากๆผู้กำกับบอกกับลูกน้องเขาว่าเขาคิดว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่ครูวินจับนักเรียนเป็นตัวประกันมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของเจเจได้ยังไง เขาคิดว่าที่เขาถูกส่งมาทำคดีนี้ มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ กลับมาที่โรงเรียนพวก6คนที่ออกมาจากห้องลับ เขาบอกว่าเขาจะอยู่เป็นตัวประกันให้ครูวินต่อลีโอบอกว่าที่ครูวินทำแบบนี้เพราะพวกเราทุกคนครูวินบอกว่าเขาไม่อยากให้เกิดเรื่องแบบเดียวกับเลนขึ้นอีก เลนไม่ใช่คนแรกที่โดนแบบนี้ ถ้าพากันกลับกันตอนนี้สิ่งที่ครูวินทำมาทั้งหมดก็สูญเปล่า ทุกคนต้องช่วยกันรับผิดชอบ นิทานเลยว่าเธอก็จะอยู่ เธออยากรู้เบื้องหลังว่าจริง ๆ แล้วคนที่ทำให้เลนตุยคือใคร อาตีก็บอกว่าเธอจะอยู่ต่อด้วย และหลาย ๆ คนในห้องก็เริ่มยอมอยู่เป็นตัวประกันต่อให้กับครูวิน รวมถึงคอปเตอร์เองด้วย แต่ตอนนี้ก็มีบีมและเพื่อนบางส่วนที่สู้หัวชนฝาจะกลับออกไปให้ได้ คอปเตอร์ก็เลยพูดกล่อมบีม เพราะว่าครูวินก็ช่วยเขาเหมือนกัน ขณะเดียวกันนั้นที่ร้านเจเจ ตำรวจได้ค้นเจอรูปคู่ของเจเจกับปิม กลับมาที่เด็กๆ พวกฮองเตบอกว่าตอนที่เขาอยู่ในห้องนี้ครูวินบอกไว้ว่าปิมจะตอบเรื่องแก๊งเบมได้ทำให้ทุกคนหันไปจ้องปิมเป็นสายตาเดียวกัน เรื่องราวจะเป็นยังไงมีตอนต่อไปนะ จบลงไปแล้วสำหรับ29ตัวประกันตอนที่ 6-8 เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย